สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับร้านเจ๊หนึ่งเช่นเคยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเมนูแรกกันเลยนะครับ กับเมนูอะไรเอ่ยเจ๊หนึ่ง
สามไข่กับหมึกไข่ไข่ปลาไข่เอ้ยหมึกไข่ไข่แมงดาไข่ปูจ้ะ ปลาร้า คิวที่6อยู่หน้าร้านไหมคะ เมย์โทรหาคิวที่6ไรเดอร์
สำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะครับ ที่ยังไม่รู้ร้านเจ๊หนึ่งตั้งอยู่ที่ไหนนะครับ ร้านเจ๊หนึ่งอยู่จังหวัดประจวบอำเภอเมืองนะครับ หรือจะ search ใน Google Map ก็ได้นะครับ ร้านยำประจวบเจ๊หนึ่งแซ่บตามปากครับ ถ้ามาประจวบก็ต้องแวะนะครับ ของสดของใหม่ต้องร้านนี้นะครับผม
จ้ะเรียบร้อยค่ะกับเมนูสามไข่นะคะ
นี่นะครับ สำคัญมีไข่อะไรบ้างเจ๊หนึ่ง
จ้า วันนี้จะมีไข่ปูไข่แมงดาหมึกไข่ค่ะ เรียบร้อยค่ะเมนูต่อไปจ้า เมนูต่อไปนะคะเมนูสามไข่ค่ะหมึกไข่ไข่แมงดาไข่ปลาจ้า ไม่ร้านะคะ ใส่โพดม่วง
สำหรับคนปทุมนะครับ ที่อยู่แถวรังสิตนะครับเขตใกล้เคียงนะครับ เจอกันได้ครับ เดือนกันยานี้ครับเดี๋ยววันเวลาเราจะแจ้งให้ทราบนะครับ เราจะเปิด2รอบนะครับ ช่วงเช้ากับช่วงเย็นนะครับ เพื่อไม่ให้ลูกค้ารอนานนะครับ
ต้องรออีกไข่หนึ่งมันเป็นไข่เก่า จ้านี่เลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ กับเมนู3ไข่นะคะเมนูต่อไปจ้า
เมนูต่อไปเลยนะครับ
บอกระบุความต้องการของตัวเองให้หมดนะคะ เขียนให้ครบถ้วนนะจ๊ะเบอร์โทรเอาให้ชัดเจนนะโทรไม่ติดเจไม่ทำนะจ๊ะ
อันนี้ไม่ยำเลยเหรอแม่
ยำเลยเนี่ยเดี๋ยวราดน้ำ แม่อยากอะไร
ตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ได้อยากได้ยำแซลมอน
ฮะ อยากยำตอนไหนอยากไปเลย
แซลมอนไข่แดง ได้เข้ากันไหมมันเข้ากันไหม
ไข่ปู
แซลมอนไข่แดงได้ครับ
จ้า นี่ค่ะกับเมนู4ไข่นะคะหมึกไข่ไข่ปูไข่แมงดาไข่แดงเค็มจ้ะ
ต่อไปเลยนะครับเจ๊หนึ่ง
กับยำกุ้งสุกแซลมอนหมึกไข่ไข่เยี่ยวม้าปลาร้าข้าวโพดจ้า
เดี๋ยวนอนแล้วพี่เพียเนาะ
ปวดหัว
เดี๋ยววันจันทร์ก็หยุดแล้วเดี๋ยวนิดนึง สำหรับวันจันทร์เราหยุดเนี่ยเจ๊หนึ่งนะ ถ้าใครจะมานะครับ อาทิตย์มาได้นะครับอังคารมาได้นะครับ อังคารสัปดาห์นี้เปิดนะครับ
สั่งไว้ก่อนได้นะคะไปเดินเที่ยวเรากลับมาจะได้รับของด้วยจ้า 11 ค่ะ
นี่คิวที่ 11
ลูกค้าคิวที่เท่าไหร่จ๊ะ
ใกล้แล้ว
เรียบร้อยค่ะกับเมนูหมึกไข่นะคะแซลมอนไข่เยี่ยวม้ากุ้งสุกค่ะ
ต่อไปเลยจ้า ไปเลยนะครับ อย่ามาเลยเอ่ยเจ๊หนึ่งเมนูนี้
ปูม้าหมึกไข่กุ้งสดค่ะ
ปูม้าหมึกไข่กุ้งสด
หมึกตัวใหญ่มากเลย
ใหญ่ไม่ว่าไข่แน่นด้วยเจ๊หนึ่ง13ไม่เห็นหมึกไข่เลย
เรียบร้อยค่ะ กับเมนูนี้นะคะปูม้ากุ้งสดหมึกไข่จ้า
จ้าเมนูต่อไปจ้า
จ้า ต่อไปนะคะกับเมนู หอยแครง หอยแครงไข่ปูค่ะ จดหรือยังคะ
แล้วค่ะ
อะไรคะแม่ ซาลาเปาอ่ะเขาอยู่ตรงโน้น
สีน้ำยำน่ากลัวมากนะ
สีปลาร้ามันนัว
เมื่อวานซืนหมอเมาก็บอกหมอมอยก็บอกเผ็ดมากเลย <laughs> พริก
จ้า เรียบร้อยค่ะกับเมนูหอยแครงไข่ปูค่ะ เมนูต่อไปนะจ๊ะ
ต่อไปในเจ๊หนึ่งนะ
หมึกไข่ยำแซ่บจ้า
หรือว่าลาบหมึกไข่นั่นเองนะครับ
จ้า
กับหมึกไข่ไซเบิ้มกันเลยนะครับเจ๊หนึ่ง
ไซส์250
เริ่มต้นตั้งแต่ไซส์150 บาทนะเจ๊หนึ่งนะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวนี้มันมีเกือบทุกไซส์แล้วแต่วันด้วยบอกไม่ได้ว่าไซส์ไหน
ไปเองเลย
อ๋อบอกให้เต้นบอกให้เต้นให้ดูไม่เต้นนะไปแอบเต้นให้สาวดูตรงนั้นนะ ลูกครึ่งลูกครึ่ง จ้า กับเมนูหมึกไข่ยำแซ่บจ้าเรียบร้อยจ้ะ สองครับ ที่ลูกทำน่าเกลียดจะทำทำไม นี่ก็ตัวยงเลยตัวชงเลยคนนี้ แต่เมนูต่อไปค่ะเมนูปูม้าหอยแครงหมึกไข่ค่ะ
ปูม้าหอยแครงหมึกไข่
นี่จ้ะ หมึกไข่นะคะตัวบึ้มเลย ไข่แน่นๆ เผ็ดกลางหรือเผ็ดแซ่บ ไม่เอาเผ็ดปางตายนะ <laughs> เป็นปูม้านะคะหอยแครงหมึกไข่จ้า
บางคนสั่งไซส์400มาบางวันมันมีไม่มีนะเจ๊หนึ่งนะ
ใช่ค่ะ
แล้วแต่บางวันนะบางวันก็มี
อ้าวลืมไปลืมมอง
เพลินไปเพลินไป
ด้วยความเคยชินไงจะฝานมาสองอย่างนะ
คิว20แล้วทำยัง ไม่เดี๋ยวผมเปลี่ยนจากแซลมอนเป็นไม่ปลาร้า ยำแซลมอนที่ผมทำที่ผมจด ไม่เอาปลาร้าครับ
เรียบร้อยนะเจ๊หนึ่งนะ
250 ท่านไปแล้ว จ้าเรียบร้อยค่ะ กับเมนูหมึกไข่หอยแครงค่ะ450
เมนูต่อไปจ้า
บาทจ้า ต่อไปนะคะกับปูม้าหอยแครงค่ะ
ปูม้าหอยแครง เรียบร้อยจ้ะ
เรียบร้อยค่ะ
อันนี้ไม่ล้าอันเดียวนะ
ก็มันเคยแอมแซ่บก็ลาบอ่ะไม่ล้า
เดี๋ยวเรามาปิดกับเมนูแยกน้ำกันเลยนะครับ ฝากติดตามช่องเจ๊หนึ่งแซ่บตามปากชาแนลด้วยนะครับ แล้วก็เพจเจ๊หนึ่งแซ่บตามปากนะครับ TikTok ก็ชื่อนี้เลยนะครับเจ๊หนึ่งแซ่บตามปาก อันนี้จะเป็นยำแซ่บใช่ไหมเจ๊หนึ่ง
ใช่ค่ะ แต่แยกน้ำค่ะลูกค้าเอาไปทานที่โรงแรมค่ะ
แยกน้ำ
แต่ก็จะแยกน้ำแยกข้าวคั่วแยกทุกอย่างนะคะ
แนะนำข้าวคั่วหน่อยเจ๊หนึ่ง สำหรับคนที่กินข้าวคั่วนี่เราต้องเอาข้าวคั่วไปใส่ในน้ำยำแล้วเขย่านะเจ๊หนึ่งนะ
อ่าใช่ค่ะใช่ค่ะ ผลท้ายเจ๊หนึ่งไม่ได้พูด <laughs> สั่งได้เลยแต่ต้องรอนะคะ
ฟิวเร็วๆลูก แล้วก็ใส่น้ำยำ แยกต่างหากไปให้นะครับ
เรียบร้อยค่ะกับเมนูยำแซ่บแซลมอนนะคะ จ้าพิเศษจ้า
ครับ สำหรับวันนี้นะครับผมและเจ๊หนึ่งก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมนะครับฝากกดติดตามช่องเจ๊หนึ่งแซ่บตามปากด้วยนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายจ้า